สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จอยก็มาถึงที่โรงแรมที่พักที่สเปนแล้วจ้ะนะ น้องแอนก็ได้จองไว้สอง สองคืนจ้ะ สามวันเนาะ จอยก็พาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศรอบนอกของโรงแรมจ้ะทุกคน เพราะว่าจอยยังไม่สามารถจะเช็คอินได้นะทุกคนนะ จอยก็เลยพาทุกคนมาเดินดูวิวธรรมชาติจ้ะ อยู่หน้าโรงแรมนี่แหละจ้ะทุกคน อากาศช่วงกลางวันก็ร้อนจ้ะ
ข้ามถนนทุกคน จะพาไปดูวิวก่อน จะเข้าเช็คอินเนาะ เพราะว่าไอ้นี่ มันไอ้นี่เพื่อนๆ มันแบบว่า เช็คอินตั้งสี่โมงเย็นนะ แต่ถามว่าร้อนไหม อากาศกำลังสบายจ้ะ เพราะว่าเป็นหน้าหนาวของที่สเปนนะ คนก็จะใส่แจ็คกงแจ็คเก็ตกันใหญ่อะเพื่อนๆ จอยก็ใส่ประมาณเนี้ยนี่จ้ะ เดี๋ยวจอยจะกับน้องแอนจะไป castle เห็นไหม castle ตรงนั้น โรงแรมที่จอยพักเดี๋ยวจอยถ่ายให้ดู นี่คือโรงแรมที่จอยพักนะเพื่อนๆข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าคือโรงแรมที่จอยพัก คนก็เยอะแยะ มันก็ออกแล้ว มันก็ไม่ได้ แต่เช้าตอนเช้าๆมันจะหนาวอยู่จ้ะทุกคน พอสายๆหน่อยก็จะจะเป็นอีกแบบหนึ่งนู่น วิวบนปราสาทเราจะไปจ้ะ บนปราสาทนะ เนี่ย ลมก็เย็นๆ รู้สึกก็ลมเย็นจ้ะทุกคน
จอยไม่รู้นะเพื่อนๆว่าชื่อโรงแรมชื่อโรงแรมอะไร เพราะว่าจอยอ่านภาษาสเปนไม่ออกจ้ะทุกคนนะ ขนาดภาษาอังกฤษจอยยังอ่านไม่ออกเลย แล้วก็ราคาเท่าไหร่จอยไม่ทราบจ้ะ เพราะว่าน้องแอนเป็นคนจองเนาะ น้องแอนเซอร์ไพรส์จ้ะ จอยมันก็เลยไม่รู้ราคา
อุ้ยลมเพื่อนๆ เพราะว่าถึงตรงนี้ดีเนาะ ไฟแดงเอเนี่ยเขาจอดให้เราแบบข้ามดีมากเลยทุกคน
จอยจะพาทุกคนเดินตามชายหาดจ้ะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโขดหิน โขดหินจะเยอะจ้ะ น้ำก็สีน้ำเงินสวยมากเลยเพื่อนๆเอ้ย ดูสิ ลมแรงแรง ยิ่ง ยิ่งมาฝั่งตรงนี้เพื่อนๆ ยิ่งลมแรงยิ่งหนาวหนาวมากเลยทุกทุกคน เนี่ยน้ำสี สีครามนะเขาเรียกนะ สวยมากจ้ะทุกคน จอยก็ถ่ายให้ดูนู่นเขากำลังเล่นเรือใบกันมั่ง แล้วก็มีเรือประมง มีเรือที่แบบว่าเหมาออกไปข้างนอก แบบว่าดูพวก อะไรสักอย่างนี่แหละ จอยก็เห็นเขาเหมากันจอยอ่านไม่ออกเพื่อนๆอย่างที่จอยบอกนั่นแหละจ้ะมันก็เป็นครั้งแรกที่จอยมาด้วยแหละทุกคนจอยก็ไม่ได้รู้พื้นที่เนาะ มันไม่ใช่อังกฤษอะจะจะทุกคนขนาดอังกฤษจอยยังไม่รู้เรื่องเลยจ้ะอันนี้ประเทศสเปนจอยก็มาครั้งแรกจ้ะ
อากาศเย็นทุกคน ดูสิใส่เสื้อ ขนาดจอยคิดว่ามันจะร้อนนะมันไม่ร้อนนะช่วงนี้คือหน้ามันจะหน้าหนาวเพื่อนๆหน้าหนาวของที่นี่ถึงว่า เนาะเขาใส่แจ็คเก็ตใส่หมวกใส่ถุงมือกันเหมือนเหมือนหน้าหนาวเหมือนบ้านเราเลยค่ะ อืม แต่ดีฝนไม่ตกจ้ะแต่แปลกที่นี่นะสำหรับจอยนะสำหรับจอยแต่คนอื่นอาจจะคิดเคยเห็นแล้วก็คงจะว่าไม่แปลกหรอกสำหรับจอยแล้วคือต้นไม้อย่างเงี้ย น้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นต้นปาล์มเพื่อนๆแล้วก็มีที่ขับรถมาเนาะ จาก airport นะมันจะมีต้น ต้นส้มอ่ะจ้ะเพื่อนๆนะส้มอ่ะจะเยอะ อืม จ้ะจอยก็เลยมาเดินมาถ่ายวิวให้ทุกคนได้ดู ได้เห็นเนาะจอยก็เป็นครั้งแรกของจอยเหมือนกันทุกคนนะ ถ้าจอยพูดอะไรผิดพูดอะไรถูกก็ขอโทษขออภัยทุกคนเพราะว่าจอยก็เพิ่งมาครั้งแรกนะก็นำเสนอในสไตล์จอยจ้ะนะพูดได้แค่ตัวเองจะพูดได้นั่นแหละ วันนี้ก็ มาถึงอ่าตอนนี้อาพวกนี้ถึงจะได้ไปทำกิจกรรมกับลูกเพราะว่าจอยมาไม่นานไงมามาแค่ สองคืนสามวันนะก็จะเก็บเกี่ยวบรรยากาศง่วงยังไงก็ต้องต้อง เดินหาถ่ายถ่ายคลิปไว้ให้ทุกคนได้ดูเนาะ เดี๋ยวจอยจะถ่ายวิวข้างหน้าให้ดูจ้ะ โอ้ยวิวข้างหน้าสวยอะทุกคน บรรดาเรือใบที่ทางที่จอยเดินมาเมื่อกี้นี่ นะโรงแรม ก็ติดกับทะเลเนี่ยจ้ะโรงแรมที่จอยพักอะติดกับทะเลเลย น้องแอนเป็นคนจ่ายให้นะจอยไม่รู้ว่าราคาโรงแรมเท่าไหร่ตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่จอยไม่รู้จ้ะเพราะว่าน้องแอนเป็นคนที่จ่ายให้จอย เขาจ่ายให้แม่ วิวเนี่ยสวยจอยชอบ ไปเดินไปกันทุกคน เดินไปนู่น หนาวเขาเล่นน้ำกัน แต่คนมาจากอังกฤษนี่ เยอะอยู่นะทักทายเขาอะ หลายคนอยู่เขาก็ใส่ไอ้เนี่ยเพื่อนๆ ใส่อะไรนะใส่เสื้อผ้ากางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันหนาวอยู่จะบอกว่าหนาวอยู่จ้ะ นะนี่ไง บรรยากาศ ไม่ใช่บาร์เดดอมนะทุกคน เนี่ย
ชายหาดของเขาก็ประมาณนี้จ้ะทุกคน ส่วนใหญ่จะไม่มีเก้าอี้หรือร่มมาตั้งนะเพื่อนๆนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะ นอนอาบแดดกันประมาณนี้จ้ะทุกคน จอยก็ไม่ไปอาบด้วยหรอกจะหนาว เขาจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากจ้ะนะ ดูสะอาดตาจ้ะทุกคน คนก็เยอะอยู่นะทุกคนนะ ส่วนใหญ่เขาจะนั่งตามตามผับตามบาร์จ้ะทุกคน ถ้าคนเขาไปนั่งตามผับตามบาร์เขาก็จะพากันเดินจ้ะ เดินออกกำลังกายเดินดูตามแหล่งต่างๆที่เขามีให้เข้าฟรีอะจ้ะ เหมือนปราสาท ของเมืองนี้ก็เข้าฟรีนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าเป็นพวกไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ พวกไอ้ที่ว่ามิว museum จะเสียเงินเข้า
เดินกลับโรงแรมจ้ะ ไม่ไกล มีดอกเฟื่องฟ้าเหมือนบ้านเราด้วยทุกคน แต่ส่วนใหญ่จะมีแต่ต้นปาล์มอะนะ ต้นปาล์มนี่เยอะเยอะ เยอะคักเยอะแน่ ไง ดอกเฟื่องฟ้าสวยเนาะเห็นแล้วก็สวยสวยทุกคนดู ดอกเฟื่องฟ้าบ้านเรา แล้วก็ดอกอะไรเนี่ย ดอกชบา เออ สวยอยู่ จอยเห็นต้นต้นส้มนะ ลูกเต็มต้นเลยเพื่อนๆแต่ว่า มันไกลอ่ะอือ อยู่ไกลมาก ไป ไปที่พักกัน Go this way. จอยก็เช็คอินแล้วจ้ะ เอากระเป๋าไปไว้แล้วนะ เอากระเป๋าไปไว้แล้ว How much for one night and go up there?
I don't know. It depends on what room.
โอเค แอนไม่ยอมบอกราคาอีกเพื่อนๆ บอกว่าราคาต่างกัน แอน have rosemary rosemary ไป ก็จะเดินไปสงสัยจะ ไม่รู้จะขึ้นไปถึงหรือเปล่าน่ะ You sing today or not?
Yeah, we'll do it.
Come on นะ
We are the places go.
จะขึ้นไปดู castle จ้ะทุกคน นะจอยจะพาทุกคนขึ้นไปดู castle โรงแรมก็ใหญ่อยู่จ้ะนะ ราคาน้องแอนก็บอกไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันช่วงที่ว่า ช่วงที่แบบว่า holiday เพื่อนมันจะก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะ โรงแรมไหมเนี่ย
Needs to be down there if we're gonna go to the
โอเค Go everywhere you want, darling. ป้าจะจะพาไปขึ้น ไปดูปราสาทข้างบนนู้น แต่ไม่รู้ทางขึ้นตรงไหนนี่แหละ นี่น้ำพุทุกคน น้ำพุ
เขาก็จะมีรถตุ๊กๆคล้ายๆเมืองไทยจ้ะทุกคน บรรยากาศบางส่วนก็ทำให้จอยคิดถึงเมืองไทยจ้ะ เพราะมันจะจะคล้ายๆนะไม่เหมือนแต่คล้ายๆจะมีบางสิ่งบางอย่างบางส่วนที่แบบคล้ายๆกันนะจ๊ะทุกคน ส่วนซุ้มนี่คือคนเข้ามานั่งดื่มจ้ะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักนักดื่มอะจ้ะ นักดื่มนักสังสรรค์อย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็ติดกับชายหาดจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ นั่งดื่มนั่งทานอาหารกันก็ว่ากันไปจ้ะทุกคน ลูกสาวจอยก็เขาก็เดินนำหน้าจ้ะ จะเดินหาทางขึ้นไปดูปราสาทข้างบนน่ะจ้ะนะกำลังหาหาทางไปอยู่จ้ะ เพราะว่าถามใครเขาก็ไม่ได้พูดอังกฤษอะเพื่อนๆส่วนใหญ่เขาก็จะพูดสปานิชเนาะ เราก็พูดไม่เป็นหรอกจ้ะภาษาสเปนอะถามใครเขาก็ไม่รู้เรื่องอะจ้ะนะ นะจ้ะก็เดินไปเรื่อยๆ ชมวิวไปจ้ะเนี่ย ส่วนทางทะเลทางชายหาดก็ประมาณนี้ จอยก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็น ว่าประเทศแต่ละประเทศมันแตกต่างกันยังไงเนาะจอยได้มาจอยก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นเลยจ้ะ เดินไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน เห็นอะไรก็ถ่ายให้ดู ข้างบนนั่นที่แรกจอยคิดว่าสไลเดอร์ที่ไหนได้ไม่ใช่เพื่อนๆมันเป็นสะพานลอยจ้ะนะสะพานลอยเขาจอยก็คิดว่าเป็นสไลเดอร์เนาะทำไมสไลเดอร์อะไรทำมากลางถนน
ไปทุกคน ขึ้นไปข้างบน เดินไป ตาม ตามเข้าไปนี่แหละ ไม่รู้เขาไปทางไหน ตามเขา ไป โอ้ถนนก็เหมือนเมืองไทยมาก อ่า ไป อืมสะพานลอยค่ะ อ๋อ ไป เดิน เดินลูกเดิน บอกน้องมาแอนเดิน เดิน น้องแอนบอกคือ บอกกับแม่ฉันก็กำลังเดินอยู่เนี่ย สะพาน ลอย โน่นถนน เหมือนเมืองไทยแหละ จอยความคิดจอยบางส่วน บางอย่าง นู่น ถนนหนทางค่ะ ทุกคน ดูบ้านแมวทุกคน เขาทำบ้านให้แมวแมวแมวจรจัดอะเห็นไหมนั่นน่ะ Hola ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะต้องเอาภาษาสเปน คนเขาก็เอาอาหาร นี่เอาอาหารมาให้ เป็นบ้านที่หลบฝน คือว่าแมวจรจัดเยอะอะนี่จ้ะ บรรยากาศไปจะขึ้นไป castle กัน เนี่ยจ้ะ เห็นไหมตึกราบ้านช่อง มันคล้ายๆเมืองไทยมากเลย feeling จอยอะแต่แมวเยอะมากเลยเนี่ย หอบเลย เดินขึ้นเนินทุกคน ตึกราบ้านช่อง มีต้นกระถินด้วย เห็น <laughs> ไหมกระถินยักษ์อะไปขึ้นไปกันหนูน่ะเหมือนปนิมิตเลยอันลูกแล้วปนิมิตคนไปทุกคนเดินต่อ จะขึ้นไปดู castle ก็เด็กวัยรุ่น มันวันไอ้นี่เพื่อนๆนะ มันน่ากลัว เด็กอะเด็กวัยรุ่นอะพ่วง พาไปดู castle สักหน่อยเดี๋ยวค่อยไปดูวัน วันไหนถ้าไม่มีเด็กนะ ค่อยไป แต่ว่าแมวเยอะมากเลย แมวเยอะเยอะ